และจ้านะคะพี่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์เคครับสวัสดี
สวัสดีอาจารย์ชัดค่ะสวัสดีแฟนเพจทุกคนทุกท่านค่ะ
ครับผมสวัสดีแฟนเพจครับ
เลข จ้าเลขธูปสุดปังนะคะ3งวดติดชั้นบนชั้นล่างชั้นบนชั้นล่างมา3งวดติดแล้วนะคะพี่จ๋านะคะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราค่ะอย่างที่บอกไปค่ะครั้งนี้แล้ว Official Line เราจะส่งเลขปฏิทินคำชะโนดไปให้ด้วยนะคะพี่จ๋านะคะที่สำคัญเลยใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ค่ะพี่จ๋า เราให้เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ คลิปไหนที่มีธูปนะคะเราขออนุญาตลบคลิปทิ้งคุณจะได้เห็นเฉพาะตอนช่วงไลฟ์สดเท่านั้นโอกาสดีจังหวะเหมาะค่ะที่รักใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรานะคะ นะแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญกับอาจารย์ชาติอาจารย์เคค่ะแล้วแบ่งเงินทำบุญจากยอดของการ CF สินค้านะคะเป็นจำนวนเงิน 15,000 บาทค่ะนะคะ
สาธุล่วงหน้าเลยนะครับอาจารย์นะครับ
นะ
เพราะว่าบุญกุศลจะได้นำผลบุญให้เราได้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับนะ
จ้าสวัสดีวันที่
เอาวันนี้
14 เดือนสิงหาคม 2565 ค่ะณขณะนี้คือเพจอาจารย์ชัดอาจารย์แค่ธรรมบารมีซึ่งเป็นเพจจริงนะคะเราจะเฉลยเลขธูปแท่งแรกกันให้ค่ะพี่จ๋านะคะ
ต้องบอกว่าหลายคนนะครับบอกว่าอาจารย์หนูติดตามมานานเลยค่ะอาจารย์ได้ติดตามทั้งเพจจริงบ้างติดตามทั้งเพจที่ก๊อปของอาจารย์ไปลงบ้างนะครับได้โชคได้ลาภมาก็จากที่มีบุญร่วมกันเนาะมีบุญร่วมกันคือหนึ่งเลยเข้ามาแล้วมีส่วนร่วมในการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการร่วมบุญนะครับ CF สินค้าอาจารย์ชาติอาจารย์
15,000 บาทอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ๆไว้ล่วงหน้าเลยนะคะธูปวันนี้เป็นธูปแท่งแรกค่ะครั้งต่อไปพรุ่งนี้จะเป็นแท่งที่2นะคะแล้วเราก็จะมีไขว้เลขให้ด้วยนะคะพี่จ๋านะคะ โอ้ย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 มาแล้วเลขแรกมาแล้วเลขแรกมาแล้วค่ะอาจารย์โอ้เราแล้ว
มนเนี่ยดาวได้หลายตัวเลยนะดาวได้หลายเลขเลย
0ได้3ได้2ได้9ได้8ได้ดีคุณทวิพรจ้ะที่รักขาสวัสดีคุณพันชิตาค่ะ
6 โอ้อาจารย์มาแล้วมาแล้วมาแล้วมนมาแล้ว
จ้ะ แล้วหมุนอีกแล้วบ่
มนมาแล้วค่ะอาจารย์
แฟนเพจบอกอุ้ยคอยลุ้นเด้อค่ะอันนี้90แม่บ่นี่92บ่
<laughs>
หรือว่า90 93บ่นี่98บ่ค่ะหรือเอา99หรือเสี่ยว96บ่นี่
จะ
นะ
เอาก้าวไหน
90บ่
ก้าวหน้ามา
นะคะแฟนเพจที่ถามเด้นะ
แต่รู้แน่นอนคือมาก้าวหน้าแน่นอนก้าวหน้าตัวแรกมาแล้ว
ก่อนจะไปคำชะโนดจะเป็นอย่างเงี้ยไม่9ก็8อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ 9 ก็8ก็7อ่ะ
จะอยู่ประมาณเนี้ยเลขธูปก่อนที่จะไปคำชะโนดจะวนเวียนอย่างนี้นะคะประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงค่ะอาจารย์ชัดอาจารย์แค่จะไปคำชะโนดวันที่30 สิงหาคมนี้สำหรับใครที่อยาก ฝากวันเดือนปีเกิดทำพิธีนะคะจะมีเครื่องรางของขลังแถมกลับไปให้ด้วยหลังจากทำพิธีแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะเปิดชุดให้ใครที่อยากทำพิธีกับอาจารย์ชัดอาจารย์เคปกติไม่รับทำนะคะปกติจะไปมูแล้วก็ให้พี่ๆอนุโมทนาสาธุบุญไลฟ์สดด้วยกันนะคะแต่ว่าพี่ๆหลายคนหลายท่านบอกหนูอยากเอาชื่อหนูเข้าในพิธีอาจารย์นะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้พร้อมเดี๋ยวขึ้นชุด
เดี๋ยวที่หลังค่ะอาจารย์
โอเค
ได้ เดี๋ยวให้แฟนเพจลุ้นตัวนี้ก่อนค่ะนะคะอย่าว่าแต่แฟนเพจลุ้นเลย สบู่วิตามินซีส้มใช้ดีมากนะคะเจ๊สมบอกนะคะกราบขอบพระคุณค่ะพี่เจ๊สมจ๋า นะสบู่วิตามินซีส้มรหัสชอช้างเลข1ค่ะก้อนละ45 บาทใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับชอช้างเลขหนึ่งครับ
ชอช้างเลข1ก้อนละ45 บาทค่ะเจ้าของโรงงานขาย75ค่ะอาจารย์แค่เป็นน้องรักเลยได้มาขาย45 บาทค่ะ <laughs> ผิวใสไร้สิวนะคะใช้ที่หน้านะคะ นะ วิตามินซีส้มนะสบู่วิตามินซีส้มรหัสชอช้างเลข1ค่ะ เดี๋ยววันนี้ฉลองยอดคนติดตาม1 ล้านกว่าบาทแฟนเพจอยากได้สินค้าอะไรพิเศษบ้างไหม
ล้านกว่าไลค์ค่ะล้านกว่าไลค์
1 ล้านกว่าไลค์ อยากได้อะไรพิเศษบ้างไหมจ๊ะเดี๋ยวขอได้นะ ขอเครื่องล้างปังๆที่คนถูกหวยบ่อยมากๆอย่างเงี้ยนะคะ1 ใน 3เครื่องล้างไหนที่คนมีโชคมีลาภบ่อยงานดีเงินดีโชคลาภดีอ้าวเดี๋ยวบอกให้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้อะไรไม่สำคัญเท่าหวยสำหรับอาจารย์เคนะคะพี่จ๋า <laughs> สำหรับอาจารย์เคอะไรไม่สำคัญเท่าหวยก็ที่รักนะคะ9อย่างน้อยพี่ๆก็บอก98มันบ่ดิ98มันบ่นะคะหลายคนหลายท่านนะเพราะว่าเลขเขายังไม่สุดนะบางคนก็93มันบ่นี่ อาจารย์เจ้าอย่าบอกนะ99อ่ะ บางคนมานั่งบอก90บ่แม่นบ่แม่นเลขหลุดมาแล้วเลขหลุดมาแล้วนะคะ หางหลุดแล้วนะคะบ่แม่น90แน่นอนอยากได้แหวนราคาพิเศษได้จ้ะ เดี๋ยวคนสวยจะจัดให้ เดี๋ยวคนสวยจะจัดให้ค่ะ โอ้โหพี่กนกพรเขาบอกว่าเขาขอจี้ปู่นะคะพอดีว่าแกเป็นแม่ คนสวยคนหล่อคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่แคปรูปหน้าจอไม่เป็นเดี๋ยวจะมีพี่คนสวยพี่คนหล่อพิมพ์ให้ด้านล่างนะคะแต่ช่วงนี้คอมเมนต์เด้งเร็วมากๆนะคะกราบขออภัยจริงๆค่ะคนมันจะปังนะคะคนมันจะดังปังไม่ไหวฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะช่วงนี้นะคะ นะหันมาดูอีกแป๊บเดียวโอ้โหเพจขึ้นบุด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 เลยเหมือนกันนะคะคนเข้ามาติดตามเยอะมากๆกราบขอบพระคุณนี่ขึ้นอยู่กับหวยที่อยากให้ค่ะ <laughs> เอาสนุกนะพี่จ๋านะมีคนถามบอกว่าองค์พระอุปคุตรหัสบอใบไม้เลข5ค่ะมีคนถามเราว่าทำไม เราให้สินค้าในราคาพิเศษได้ ของบางอย่างเราคบกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในครอบครัว บางอย่างได้บางอย่างขาดไม่เป็นไรค่ะที่รักขาถัวกันไป อาจารย์เข้ไม่ได้ว่าอยากจะได้กำไรในทุกๆอย่างที่เราขายคบกันเป็นเพื่อนคบกันเป็นคนในครอบครัวนับถือกันเป็นศิษย์เป็นอาจารย์บางอย่างเรายินดีนะเราเต็มใจนะคะเพราะอันนี้บอกจากใจจริงว่าอาจารย์เข้รักแฟนเพจมาก รักมากอะ ถึงมากที่สุด นะคะเพราะถ้าไม่มีพี่ๆก็ไม่มีพวกเราสองคนในวันนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
นะโอ้โหขอบคุณพี่ๆที่สนับสนุนเรามาร่วม8 ปีกว่าแล้วบางคนอยู่ตั้งแต่เพจแรกอะ เพจแรกนี่ก่อนที่จะปิวเพจแรกนี่คนติดตาม 6-7 แสนผู้ถูก
6-7 แสน
คนถูกใจ500,000ใช่ไหม
ครับเพจนี้คนถูกใจ1 ล้านแล้วนะครับ
เพจนี้คนถูกใจร่วมล้านนะคะ ดีใจจังเลยค่ะใช้เวลาหลายปีอยู่นะ
3-4 ปีนะ
3-4 ปีกว่าจะขึ้นมานะคะพี่จ๋านะคะ ตอนแรกเกือบหมด passion เลยทีเดียวนะคะ อะไรนะมีพี่ถามเรื่องอะไรคอมเมนต์เด้งเร็วมากอาจารย์ทั้งสองคนน่ารักมากๆกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า สบู่ขันน้ำมนต์รหัสนี้จ้ะพี่จ๋าชอช้างเลข8จ้ะพี่จ๋าอย่าพิมพ์ว่าสบู่น้ำมนต์92ไม่ติดค่ะที่รัก พี่เรนุกาพิมพ์ใหม่จ้ะชอช้างเลข8เท่ากับ2ค่ะที่รักติดแน่นอนค่ะ นะชอช้างเลข8เท่ากับ2ติดแน่นอนค่ะที่รักนะคะ พิมพ์รหัสนะจ๊ะที่รักอย่าพิมพ์ตัวหนังสือนะจ๊ะเดี๋ยวระบบไม่ดูดค่ะที่รักค่ะนะคะ รักอาจารย์เท่นจันทร์ขอบพระคุณคุณทากุทากุมากๆค่ะนะ อยู่มาตั้งแต่เพจแรกค่ะนะตั้งแต่อาจารย์ชัดร้องเพลงทุกวันพี่ดอกแก้วบอกอุ้ยกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะพี่จ๋านะคะ ไม่น่าเชื่อ พี่จ๋า อาจารย์เคโลดแล่นมาหลายเพจแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ยิ่งให้หวยถูกเพจก็ปิ๋วบ่อยนะคะ
921
921สุดปัง อาจารย์ชัดอายุ37เต็มย่าง38ค่ะ อยู่ตั้งแต่บูชากระเป๋ารุ่น200อ๋อกระเป๋ารุ่นผ้าใช่ไหมอุ้ยตั้งแต่บูชารุ่นกระเป๋า200นะคะนานมากแล้วนะคะพี่จ๋าพี่สุดใจกราบขอบพระคุณมากค่ะ อย่างที่บอกค่ะเวลาอาจารย์แค่ขายสินค้าอะไรอาจารย์แค่จะต้องกราบขออภัยแฟนเพจไว้ล่วงหน้า เกิดวันหวยออกเหมือนกันเลยค่ะโอ้โหใครเนี่ยคุณพอลลี่ Happy birthday to you นะคะอาจารย์ชัดสะดวกหรือยังคะ
เรียบร้อยครับตัดภาพมาที่เลขธูปเลยครับ
ได้จ้ะ งวดนี้รวยจะงวดนี้รวย
เฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยทุกคนทุกท่านนะครับนะ ขอให้รวยทุกคนทุกท่านครับรวยชัดๆกันไปเลยนะครับ
รวยชัดๆขอให้รวยชัดๆนะ รวยชัดๆขอให้รวยชัดๆเอ้ารวยชัดๆขอให้รวยชัดๆ
รวยชัดๆขอให้รวยชัดๆเดี๋ยวติดก็ติด <laughs> ไม่รู้เพลงตัวเองตัวนี้
เพลงตัวเองอาจจะต้องติดลิขสิทธิ์ตัวเอง
ไม่รู้เพลงตัวเองก็จะติดหรือเปล่าว่าอยู่ช่องไหทองคำ นะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วสวัสดีทักทายแฟนเพจทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับในช่วงของอาจารย์ชัดจะพาแฟนเพจสวดมนต์ไหว้พระเขาเรียกว่าเติมบุญกันเรามาเติมบุญเพื่อเปิดบุญเบิกทรัพย์หลายคนหลายท่านติดตามอาจารย์ชัดอาจารย์เข้แล้วชีวิตดีมีความสุขนะครับอาจารย์ชัดเองก็มีความสุขจากการที่มีแฟนเพจทุกคนนะครับมาร่วมกันทุกๆวันครับเรามาทั้งกดไลค์มาทั้งกดแชร์มาทั้งร่วมกันในการทำในทุกๆสิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการ มาร่วมบุญนะครับนะมาร่วมบุญมาร่วม ในการ